สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมได้เอา สารปรับสภาพดินนะครับ มาใส่ต้นมะกรูดที่สวนป่ากล้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้เข้ามา นานแล้วนะครับก็ปล่อยไว้เหมือนกับทิ้งให้สวนร้างไว้นะครับตอนนี้หญ้าเต็มไปหมดเลยก็พยายามทำเวลาอยู่เหมือนกันว่าเออจะได้มาทำหญ้าสักทีนะครับจะจ้างใครก็ไม่ค่อยมีใครรับจ้างอะเนาะ แล้วก็เลยต้องทำเองว่างๆวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามา ปรับปรุงดินให้กับต้นมะกรูด มีมะกรูดอยู่ประมาณ ห้าหก ต้นนะครับปลูกไว้ประมาณสามปีแล้วนี่ต้นใหญ่ที่สุดต้นนี้นะครับ แต่ยังมีต้นเล็กต้นน้อยปลูกคราวเดียวกันแต่เติบโตไม่เหมือนกันเพราะดินที่นี่ส่วนมากนะครับ เขาจะนำเศษอิฐเศษ หินอะไรที่เหลือใช้จากการก่อสร้างมาทิ้งไว้นะครับผมก็ปรับมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วก็ยังอยู่อย่างนี้แต่วันนี้โอกาสดีขอบคุณคุณพี่รมที่ให้โอกาส เอา นะครับสารปรับสภาพดินมาให้ใช้นะครับ ครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะโตพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้มา ถางโคนให้เตียนแล้วก็ใช้ปุ๋ยปรับสภาพดินนะครับ ลองดูว่าอีกสักกี่วันจะ ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เช่นกันนะครับปลูกใกล้เคียงกันสองต้น ครับ ในส่วนนี้ผมก็จะปลูก ใบเตยเตยหอมไว้นะครับ ไว้ทำแชมพูไว้ทำ ชาใบเตย ต้นนี้ครับ ต้นนี้ ปลูกพร้อมกันนะครับต้นนี้แย่มากนะครับก็ยังอยู่ได้ยังทนอยู่ได้ ต้นนี้นะครับ จริงๆผมจะปลูกเป็นแถวยาวไปประมาณแถวละสิบต้น แต่ก็ยังเหลืออยู่แค่นี้นะครับนอกนั้นตายหมดแล้ว <laughs> อาจจะบำรุงรักษาหน่อยเพราะใกล้หน้าฝนพอดี ได้ปุ๋ยปรับสภาพดิน มาใช้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ จะทำเป็นสวนสาธิตเกษตรชุมชน ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับตลาดดอนยอนะครับ เทศบาลเมืองพัทลุงเดี๋ยวติดตามผลนะครับวันนี้ผมได้ทำสองอย่าง ตอนเช้าก็ได้ทำกับมะนาว พอช่วง บ่ายๆก็มาทำกับมะกรูดนะครับจะลองดูว่าเป็นยังไงมะนาวนี่อยู่หลังบ้านแต่มะกรูดนี่อยู่ที่สวนป่ากล้วย ใกล้ๆกับตลาดประดุงดอนยอเขตเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับ ครับรกมากตอนนี้รกมาก นะครับ แต่ก็มีใบเตยนะครับ ใบเตยให้ตัดได้อยู่นะครับ นี่คือสภาพสวนนะครับ ปล่อยไว้หลายเดือนแล้วไม่ได้เข้ามานะครับ ว่าจะเข้ามาใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งเพื่อทำหญ้าให้มันเตียนๆออกไปนะ หน้าสวนผมปลูกต้นมะขาม เป็นรั้วนะครับ เป็นรั้วเพราะสมัยก่อนเขายังปล่อยวัวให้เข้ามา <laughs> มากินกล้วยผมเลยนะครับ สวยมาก ยอดมะขามผมเพิ่งตัดไปเมื่อสองวันที่แล้วนี่เองนะครับ เป็นรั้วนะครับ ยอดมะขามนี้ก็เอาไปปรุงอาหารได้ด้วยนะครับ ไปแกงเทโพ แกงส้มยอดมะขาม หรือจะไปทำต้มยำยอดมะขามก็อร่อยนะครับ จะไม่ให้สูงเกินไปถึงเวลาก็ตัดเลยนะครับ เพราะมันตัดง่าย แต่ถ้าไว้ให้มันใหญ่สูงนี่ตัดยากมันเหนียวนะครับ อันนี้ก็เป็นรั้วไว้นะครับ นี่คือสภาพมีหลากหลาย แต่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ นี่มะกรูดก็พอฝนลงก็เริ่มให้ยอดสวยๆแล้วนะครับ แต่ผมว่าถ้าได้ปุ๋ยปรับปรุงดินนี้ขึ้นมามันน่าจะดีกว่านี้นะครับ ลองติดตามดูนะครับ ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ